สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอห์มเพี้ยงนะฮะ วันนี้นะครับสำหรับชาว surf skate นะครับ ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ผมทำคลิปมากๆนะครับ ยังไม่ลืม surf skate นะฮะ แต่ช่วงนี้โควิดระบาดหนักมากเลยครับ เลยไปไหนไม่ได้นะครับ ไปเล่นเซิร์ฟไม่ได้ เลยวันนี้เลยคิดไอเดียว่าถ้าเราเล่นเซิร์ฟไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวเรามาออกกำลังกายด้วย surf skate กันที่บ้านดีกว่านะครับ จะมีท่าไหนบ้างนะฮะ เดี๋ยวผมจะแนะนำและสาธิตนะครับ การปั้นกล้ามท้องด้วย surf skate ด้วยนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก่อนออกกำลังกายนะครับ ทั้งหลายเนี่ยอย่าลืม warm up นะครับ เดี๋ยวเราจะไป warm up กับ surf skate กันก่อน นะฮะไป เรามาดูท่าแรกกันดีกว่านะครับ ท่าแรกผมตั้งชื่อท่าว่า Surf Side Squat นะฮะ จะเป็นยังไงทำตามนะครับ แนะนำว่าทำสลับซ้ายขวานะฮะ ข้างเซตละข้างละ10 ครั้งก็พอนะสัก3เซตก็พอนะครับ อ่ะเรามาดูกันครับ ทำอย่างนี้สลับกันไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณ3เซตนะฮะ กล้ามนี้ เหนื่อย ท่านี้จะฝึกช่วงของกล้ามเนื้อต้นขาแล้วก็สะโพกนะครับ แล้วก็ การ balance นะครับ กล้ามเนื้อมัดเล็กๆต่างๆนะครับ ของขาเรานะฮะ อย่าลืมไปฝึกกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูท่าที่2กันดีกว่าครับ ท่าที่2ให้ชื่อว่าท่า surf lunge นะครับ จำนวนเซตเหมือนกันนะครับให้ทำเท่ากับท่าแรกเลยนะครับ ข้างละ10นะครับแต่นี้ แนะนำเลยนะครับข้อควรระวังคือให้ทิ้งน้ำหนักลงตรงๆนะครับไม่ทิ้งไปด้านหลังหรือด้านหน้ามากเกินไปนะครับมาดูกันครับ เราขอเสนอท่าสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านี้เล่นเกี่ยวกับหน้าท้องนะครับ แทนที่เราจะใช้ลูกกลิ้งนะครับเรามาใช้ surf skate แทนนะครับให้ชื่อว่า surf กลิ้งนะฮะ เซตละประมาณ5ครั้งก็พอนะสำหรับมือใหม่นะฮะถ้าใครเป็นมือใหม่จริงให้หากำแพงไว้นะครับให้เซิร์ฟไปชนกำแพงแล้วดึงกลับมาดูนะครับวิธีทำนะครับ เอาวันนี้เอาไปแค่3ท่าก่อนนะครับเป็นท่า ง่ายไหมไม่รู้นะ สำหรับคนที่มี surf skate นะครับ adapt เข้ากับการออกกำลังกายได้นะครับอย่าลืมนำไปฝึกที่บ้านนะครับแนะนำคือค่อยๆทำนะครับแนะนำคือค่อยๆทำ ไม่ต้องหักโหมนะฮะ ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อย นะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจโอมเพียงไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวดูกันว่าคลิปหน้าเราจะทำอะไรกันต่อนะครับ ไปครับ